กลับมาอีกทีอะ ออกลูกแล้วคุณผู้ชม ไม่รู้แอบไปมีแฟนตอนไหนออกลูกแล้ว พาคุณผู้ชมชมสวนคุณผู้ชม จะให้คุณผู้ชมดู มะนาวของพี่จอนสักก่อน ดกมากคุณผู้ชมกิ่งจะหักแล้วอะ ดูนะ ทำไมมันดกมากมาย ลูกโตๆทั้งนั้นเลย พี่จอนน่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณผู้ชมไม่ได้ใส่ ปุ๋ยใส่อะไรเลยนะ พี่จอนตัดกิ่งอย่างเดียวคุณผู้ชม ตัดจนไม่มีกิ่งจะให้ตัดแล้วเนี่ย ดกมาก ออกลูกทุก กิ่งเลยอ่ะทุกยอดเลยอ่ะ ดูนะคุณผู้ชม พี่จอนก็ ตัดกิ่งก็เรียกกิ่งน้อยๆอ่ะตัดออกจนหมด ตัดให้เกลี้ยงเลย กิ่งนี้ว่าจะตัดก็เสียดายก็เลยตอนไว้คุณผู้ชม แต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปปลูกที่ไหน ปลูกไว้ต้นเดียวเองคุณผู้ชม กินกันทั้งหมู่บ้านเลย ได้กิ่งพันธุ์เพื่อนให้มาจากร้อยเอ็ดคุณผู้ชมกิ่งตอนนะ จอนก็มาปลูกไว้กลัวมันรก ก็เลยปลูกไว้แค่ต้นเดียว ปรากฏว่า ได้ผลเหลือเฟือคุณผู้ชม กิ่งเนี้ย ว่าจะตัดทิ้งคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวให้ ดอก ผลชุดเนี้ย มันโตไปก่อน จะตัดทิ้งก็สงสาร เพราะว่าออกลูกเยอะอยู่ ตอนนี้ผักก็พักดินคุณผู้ชม เก็บหมดไปแล้วที่เยอะๆตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่พัก พักดิน เขือเทศนี่ปลูกง่ายมากเลยนะคุณผู้ชม ลูกโตๆเลย ปลูกต้นเดียวนี่คือมะเขือเทศ เก็บกินไม่หมดเลยอะ แต่อันนี้พี่จอนให้มัน พอมัน หนักลูกมันก็จะเลื้อยคุณผู้ชม พี่จอนไม่ได้ช่วยเหลือไม่ได้พยุง ลูกเยอะเลย ปลูกไว้ทีละต้นคุณผู้ชม พี่จอนจะให้ดูแตงคุณผู้ชม เผยอีกที ออกลูกแล้วคุณผู้ชม ไม่รู้ไปแอบมีแฟนตอนไหน มาเจออีกทีอ่ะ เกิดลูกแล้ว นึกว่ายังไม่โต ปลูกไว้แค่เดือนเดียวเองนะคุณผู้ชม พี่จอนปลูกวันที่สิบสาม สิบสามมกรา กลับมาอีกทีอ่ะ ออกลูกแล้วคุณผู้ชม ดกด้วย ออกทุกต้นเลย ต้นนี้ก็ออก คือมันยัง เถามันอ่ะ ยังเตี้ยๆอยู่เลยนะคุณผู้ชม แค่เลยหัวเข่ามาเอง แต่ปรากฏว่า ออกลูกแล้ว ส่วนข้างล่างก็จะเป็น สะระแหน่งามมาก สะระแหน่เนี่ย ยิ่งตัดทิ้งยิ่งเกิดคุณผู้ชม ที่น้อยๆ ปลูกอย่างละต้นสองต้นคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นหอมแบ่งคุณผู้ชม พี่จอน ปลูกใหม่ เพราะว่าอันเดิมอ่ะ มันออกดอก มันแก่แล้วพี่จอนก็เลย ปลูกใหม่ เดี๋ยวอีกหน่อยก็งามคุณผู้ชม เพราะว่าหอมอ่ะ ติดง่ายมาก อันนี้เป็นกะหล่ำดอกคุณผู้ชม ถี่ไปนิดนึง เพราะว่า ตอนที่มันเกิดมา ตอนนั้นที่มันแน่นก็เลยไม่ไม่ได้ย้าย กำลังจะเป็นดอกแล้วคุณผู้ชม กำลังออกดอกแล้ว เราก็ จะได้ผัดดอกกะหล่ำแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มีวัตถุดิบ ครบแล้วคุณผู้ชม มีกะหล่ำดอก มีมะเขือเทศ มีกุ้งแล้ว ผัดสิครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องคนจรจัด อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่จรด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้า